ปัญหาของเพื่อนบ้านด่าทอทำร้ายร่างกายตั้งใจขับรถถอยมาชนรั้วของทางผู้เสียหายตำรวจมาระงับเหตุก็ทำอะไรไม่ได้ยิงปืนขู่ทั้งทางที่ตำรวจอยู่ในพื้นที่ด้วยคุณแอมอธิบายหน่อยค่ะว่าเพื่อนบ้านคนนี้มาโวยวายอะไร
เขามาตามพี่บอยค่ะให้ไปที่บ้านให้ไปเก็บของที่นั่งกินกันไว้อะค่ะพี่บอยก็เดินตามไปพอเดินตามไปเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าบอยอะต้องทำงานใช้หนี้เขาเพราะว่ากูอะพามันไปกินหมดไปห้าหมื่น
อืม
อืม
หนูก็เลยบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้ดิอันนี้คือคนของหนูพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะเขาก็เลยเถียงหนูกลับมาว่าใครเป็นคนของมึงไอ้บอยอะคนของกู
อืม
อืม
เพราะว่ากูอะพามันไปเลี้ยงต้องทำงานใช้หนี้กู
อืม มาทั้งคืนเลยค่ะห้าทุ่มครั้งนี้มาทำอะไรคะ
มาตะโกนเรียกอีกเหมือนเดิมค่ะจนกระทั่งหนูไม่ไหวแล้วหนูก็เลยไปแจ้งความ
แล้วสายตรวจก็มาที่บ้าน
ใช่ค่ะพี่
แล้วผู้ชายคนนี้ก็กร่างใส่สายตรวจ
กูยิงเอาไหม
ไปดิเข้าไป
เออเรียกมากูต้องการตำรวจ บ้านกูอ้าวลองดู
พื้นที่ไม่ใช่บ้าน
มีมีอ่ะ งั้นกูยิงออกไหมนะเอาไหม
ไปเข้าไปมึงเข้าไปไป
กูยิงเอาไหม
ไปดิเข้าไป
เออเรียกมากูต้องการตำรวจ
พูดจานี่ไม่เกรงใจกฎหมายเลยพี่ แม่
ตอนนี้เขาโทรแจ้งตำรวจด้วยว่าตำรวจมาบุกรุกบ้านเขา แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้ตำรวจด้วยนะคะ
ให้ตำรวจคุยกับตำรวจ
ใช่
ว่าตอนนี้ตำรวจมาบุกรุกบ้านเขา
แล้วตำรวจก็คุยนะคะแล้วหลังจากนั้นยังไงคะ
ตำรวจก็มาส่งที่หน้าบ้านหนูอะค่ะพี่ยังไม่ทันจะเข้าบ้านเลยค่ะเสียงปืนดังขึ้นเลยค่ะ
อืมแล้วตำรวจที่อยู่ไม่ได้จับเหรอครับเพราะเป็นความผิดซึ่งหน้าตำรวจสามารถดำเนินคดีจับกุมได้เลย
ตำรวจแจ้งว่าขอเป็นช่วงเช้าเพราะว่าเราตอนกลางคืนแล้วค่ะพี่เราไม่รู้ว่าข้างในบ้านเขาว่ามีอาวุธอะไรอีก
ครับ
แต่ตำรวจเขาก็ดีมากพี่เพราะว่าเขามาน่าจะมาทั้งสอนอเลยอะค่ะ
อืม
ก็เช้ามาเนี่ยก็เอากำลังเนี่ยเข้าปิดล้อมแล้วเข้าตรวจค้นวันนั้นเนี่ยเจอปืนสองกระบอกในบ้านนะครับ
อืม
มีทะเบียนหนึ่งกระบอกไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอกแล้วก็เอาตัวเนี่ยมาดำเนินคดีส่งฝากขังวันนั้นด้วยแต่เหตุที่มันต่อเนื่องมาถึงวันนี้เพราะว่าพอพอฝากขังเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าญาติเขาเนี่ยครับไปขอประกันตัวมา
ครับ
ค่ะ
คือประกันตัวมาแล้วก็เขาก็มาก่อเหตุอีกอย่างเงี้ยครับญาติคนที่ประกันตัวมาเนี่ยก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วย
เขาถูกขังอยู่นานแค่ไหนคะกว่าจะได้ปล่อยตัวออกมา
สักสองอาทิตย์ได้มั้งครับเจ้าหน้าที่ของเรือนจำหรือของศาลไม่แน่ใจโทรไปตามบอกว่าให้รีบมาประกันตัวเพราะว่าเขามาเหมือนกับมาทำอะไรนะ
อาละวาดในศาล
อาละวาดที่ศาล
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็เลยให้ญาติมาประกันตัว
มาอาละวาดที่ศาล
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วพอออกมาก็มาก่อเหตุอีกมาอาละวาดอีก
ใช่
หนักกว่าเดิมครับ
ใช่ค่ะ
หนักกว่าเดิมด้วย
ใช่ค่ะ
ทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะ
ข่มขู่
ข่มขู่
ข่มขู่ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ต่อหน้าด้วยตอนนั้นถูกทำอะไรคะ
ใช่ใช่ จังหวะที่หนูอยู่ในเซเว่นนะคะเขาเดินปรี่เข้ามาว่าเงินกูอยู่ไหนกูจะเอาเงินกูหนูว่าไม่ได้เอาไปแล้วเขาเหมือนทำท่าจะตบอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าก็ลองตบดูสิ แล้วเขาก็ตบเดินเข้ามาตบหนูเลยในเซเว่นแล้วหนูก็ถือขวดน้ำมันพืชอยู่หนูก็เลยเอาไปฟาดหัวเขาไปทีหนึ่ง
อืม
อืม
แต่เขาก็เขาก็หันมาแล้วเขาก็ยิ้มเขาบอกโอเคหายกันเขาพูดอย่างนี้
ต่อมาเจ็ดมีนาคมเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่าเขาเข้ามาในซอยค่ะพี่เขาแล้วเขาก็ขับรถบีบแตรลั่นเลยค่ะพอมาถึงหน้าบ้านหนูเขาก็ถอยรถชน
ค่ะ แล้วมี น้องหมาอยู่ด้วยอะค่ะ
ใช่ครับพี่
บีบแตรลั่นเลย
อันนี้บีบแตรจริงๆแล้วเขาไม่ต้องผ่านบ้านเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบ้านเขาอยู่อีกอีกฝั่ง
บีบแตรลั่นหมู่บ้านเลย
ค่ะ
แล้วหมาหนูดีไม่ตาย
ไอ้นี่เขาเลยไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ไปกลับรถครับ
กลับรถ
ไปกลับรถ
เนี่ย
แล้วถอยมาแบบนี้น้องหมาอยู่ด้วยพี่แก้ว
พี่ดูดู ดู หมาผม
โอ้ย
คือตำรวจก็ปวดหัวไงผมคุยท่านผู้กำกับเนี่ยท่านบอกจะให้เอาตัวไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาปรากฏว่าพอเขาไปถึงโรงพยาบาล
ครับ
เขาคุยรู้เรื่องหมดเลยครับ
อ้าว
หมอก็ไม่รับไงครับเราก็
แต่จากพฤติกรรมของเขาไม่ปกติ
มันไม่ปกติยังไงก็ไม่ปกติครับ
หลังจากนั้นย้ายจากพื้นที่ดอนเมืองไปที่วังทองหลางอันนี้คือที่จับได้วันที่แปดมีนาคมครบเลย
ใช่ค่ะพี่
มี
ค้อนมีดดาบ
อือหือ
ออกมีซองปืนด้วยนะครับพี่หมวยแต่ไม่รู้ว่ามีปืนหรือเปล่านะครับ
อืม
ค่ะคุณเอกคะทำไมไปทำเหตุการณ์แบบในคลิปกับทางเพื่อนบ้านนะคะคุณเอก
เขาโกงผมครับ
โกงเท่าไหร่คะ
สี่ห้าหมื่นพาไปให้พาไปเลี้ยง มันหลอกผมว่าอะไรให้ไปเขาไปนั่งดูดนมคนนู้นคนนี้ผมบอกผมพาไปได้มากกว่านั้นอีกผมก็เลยเลี้ยงเขาแล้วเขาก็ชอบเด็กคนนู้นคนนี้ชื่อบอยนะครับชื่อบอยทีเนี้ยเขาเอาตังค์ผมไปประมาณเอ่อเงินสดประมาณห้าพันแล้วก็เงินในบ้านที่ว่าเอาไปเลี้ยงกะหรี่อีก
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมต้องถอยรถชนบ้านเขาอะครับ
ถอยรถชนเพื่อให้เจ้ากันไงครับที่เอาเอาตังค์ผมไปห้าหกหมื่นอ่ะ
อืม
ใครเอา
โอ้ย
ใครเอาไปครับห้าหกหมื่น ผมอยากรู้พี่
ผมมีหลักฐานบัญชี
บัญชีอะไรครับ
อืม
คุณโอนให้ใคร
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะโอนให้
เอาคุณโอนให้ใคร
โอนให้ผู้หญิงครับ
พี่ผมขอหลักฐานเขาก็ไม่ไม่มา
อืม
คุณไม่มาชี้แจง
โอนให้ให้ร้านคาราโอเกะครับ โอเคครับไม่พูดแล้วครับเท่านี้นะครับผมอยากขออย่างหนึ่ง
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกันครับคุณโอนให้ใคร
ผมอยากแต่งงานกับคุณจุ๋มศิริพรอยู่คงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้โห
โน้ เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
ใครอีก
อืมโอ้โห
อะไรจบเลยเหรอ
สุดยอดจริงๆผู้ชายคนนี้
ก็หมายความว่าคุณเอาเงินเข้าไปไหม
ไม่ได้เอาพี่ผมไม่ได้ยุ่งเงินเขาเลยครับ
โอนให้ร้านคาราโอเกะ
อืม
เขารวยแล้ว
เขาโอนให้ร้านคาราโอเกะแล้วผมถาม
เป็นค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม
แล้วมันเกี่ยวอะไรผมถาม
ใช่ กิน
แล้วเขาเรียกผู้หญิงเรียกอะไรมา
เขาเข้าร้านปุ๊บใครจะนั่งกับพี่บ้างเด็กมันก็ลุกหมดเลยครับพี่ถูกไหมพี่ให้เงินเขา
เขาก็เลยทุกคนเลยเหรอ
เขาลุกทุกคนเลยครับ
เขาเป็น
พึ
แล้วเขาก็จิ้ม
ป๋าเลยเหรอ
บเลย
จิ้ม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 
มีมีรูปด้วยนะ
ในร้านเป็นป๋าเลยเหรอ
ครับผม
ป่า
ขณะนี้นะครับกำลังไปขอศาลท่านเพื่อให้เพิกถอนการประกันตัวเขาเพราะว่าการประกันตัวมาเนี่ยเขาไม่ให้คุณประกันตัวเพื่อไปทำพฤติกรรมแบบนี้เขาให้คุณประกันตัวมาเพื่อสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ยังไงต่อดีอ่ะพี่แก้ว
ตอนนี้เท่าที่พี่แก้วเรียบเรียงได้ก็ประมาณสักห้าหกข้อหาใหญ่ๆดูหมิ่นซึ่งหน้าทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายร่างกายข่มขู่ตกใจกลัวสร้างความวุ่นวายยิงปืนในที่สาธารณะ
ค่ะ อืม
ก็ติดคุกก็เพียบอยู่แล้วครับ